โยเดวาซาบดีวัยรุ่นเมกาบดีวัยรุ่นดูไบบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยครับ วันนี้กลับมาพบกับพี่แค่ในการ BIGCOKE NO หนึ่งกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนชื่อบนเจ้าตัวเกม Roblox กันนะครับ ใครที่เล่นบนมือถือ Android และก็ iOS หรือว่า iPad แท็บเล็ตต่างๆ หรือว่าบนคอมพิวเตอร์ก็สามารถใช้วิธีการเดียวกันได้นะครับสำหรับการเปลี่ยนชื่อบน Roblox นั่นเอง วิธีการก็ง่ายๆนะครับน้องๆนะ ให้มาที่มุมล่างขวามือนะครับ มุมล่างขวามือนะจะเห็นเจ้าตัวไข่ปลา สาม จุดอยู่นะครับ นี่มุมล่างขวามือนะกดติ๊กขึ้นมา หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วจะเจอนะครับกับหน้าต่างแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ให้เลือกไปหาที่คำว่า setting นะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองแบบนี้นะครับน้องๆ setting นะที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ เลื่อนหาได้เลยนะฮะนี่กดติ๊กเข้าไปครับ จากนั้นนะครับก็จะเจอกับคำว่า account info นะครับอยู่ด้านบนสุดนะตรงนี้นะครับเห็นไหม account info ตัว E นำหน้านะ กดติ๊กเข้าไป จากนั้นนะครับมันจะปรากฏแบบนี้ขึ้นมานะครับ น้องๆก็จะเป็น account info นะครับ แล้วก็ display name นี่เห็นไหมท่านผู้ชมจะเห็นชื่อพี่อยู่นะ เป็นธนาชัยบิ๊กนะครับ กับ username เป็นธนาชัยบิ๊กนะครับท่านผู้ชมนะ คือวิธีการเปลี่ยนชื่อเนี่ยมันก็ต้องไปกดที่คำว่า display name ตรงนี้นะครับ อันแรกเลยนะ ให้กดที่อันแรกนะครับรูปนี่นะรูปเอ่อกระดาษนะครับเห็นไหมเห็นรูปกระดาษไหมกระดาษกับดินสอนะตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เลยมุมขวามือนะกดติ๊กขึ้นมาหนึ่งครั้ง จากนั้นนะครับมันจะขึ้นคำว่า change display name ขึ้นมานะครับ แปลว่าเปลี่ยนชื่อนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชื่อกันเลยนะครับ นี่เขาจะบอกว่า your display name can only be change อ่าเจ็ดวันนะครับเขาบอกว่าอ่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อได้นะครับในทุกๆ เจ็ด วันนะครับท่านผู้ชมนะ คือแสดงว่าเปลี่ยนชื่อครั้งหนึ่งเนี่ย สมมุติว่าวันนี้พี่เปลี่ยนเนี่ยพี่ต้องรออีกเจ็ดวันถึงพี่จะเปลี่ยนใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมมานะน้องๆเนี่ยพี่จะเปลี่ยนชื่อกันเลยกดติ๊กไปเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับเดี๋ยวพี่จะตั้งว่า BIGCOKE NO หนึ่งเนาะพยายามอย่าตั้งชื่อจริงนะครับอ่าสมมุติว่าพี่จะตั้งชื่อของพี่ใหม่อีกรอบหนึ่งนะ อย่างนี้ผ่านไม่ใช่ BIGCOKE แต่เป็น BIGCOKE นะครับ โนหนึ่งนี่ อย่างนี้ผ่านเฉยเลย <laughs> นะฮะคนดูนะ เดี๋ยวจะลองทดสอบ อ่าไม่ผ่าน ถ้ามันเป็นชื่อที่ตรงตัวนี่จะไม่ผ่านนะครับน้องๆนี่ให้เป็น BIGCOKE นะครับ ก็พยายามตั้งไปเรื่อยๆนะครับ จนมันขึ้นกรอบสีขาวนะ เมื่อเราได้ชื่อที่ต้องการนะครับ ให้เรากดคำว่า save นะครับน้องๆนี่กดคำว่า save นะเห็นไหมกดคำว่า save ไปได้เลยจึ๊บดึง นี่มันก็จะขึ้นมานะครับ BIGCOKE NO หนึ่งขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าชื่อมันขึ้นจริงๆไหมนะฮะท่านผู้ชมนะให้กดย้อนกลับมุมขวามือนะครับ ย้อนกลับไปอีกนะฮะแล้วก็ไปเลือกที่ปุ่ม Home ได้เลย นี่น้องๆก็จะเห็นชื่อมุมบนซ้ายมือนะครับของเรานี่เปลี่ยนไปแล้วจากตอนแรกเนี่ยของพี่จะชื่อว่าธนาชัยบิ๊กนะครับก็จะเปลี่ยนเป็น BIGCOKE NO หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะฮะน้องๆนะ ก็จะมีข้อสังเกตนิดหน่อยนะครับ ส่วนน้องๆคนไหนที่เปลี่ยนชื่อไม่ได้พยายามตั้งชื่อไปเรื่อยๆนะครับ พยายามมีตัวเลขด้วยนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ไม่ตั้งชื่อที่เป็นชื่อจริงนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้วิธีการเปลี่ยนชื่อในเกม Roblox นะครับสามารถเปลี่ยนได้ทั้งบนคอมพิวเตอร์บนมือถือ iPhone Android Tablet iPad นะท่านผู้ชมนะใช้ได้หมดเลยนะครับและถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะและคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรเราติดตามรับชมกันเลยครับสำหรับวันนี้พี่โค้กขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า รอมาดูพี่ด้วยนะ พี่จะมา cast เกม Roblox ไปแล้วนะ ว้าว ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง แอดไลน์ at richman shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว